สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงเต่า หรือภาษาอังกฤษพิมพ์ Uncle เต่า วันนี้ก็มีที่ดินนะครับที่ดินมานำเสนอนะครับ ที่เจ้าของเขามอบหมายให้ลุงเต่าช่วยขายนะครับ แปลงแรกนะครับแปลงแรกนะครับจำนวนสิบหกไร่สิบหกไร่ อยู่เลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับ อยู่เยื้องๆกับโรบินสันสระบุรีนะครับ เจ้าของฝากขายสิบหกไร่ไร่ละสิบเจ็ดล้านไร่ละสิบเจ็ดล้าน ทุนใดสนใจนะครับ โทรมานะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ลุงเต่านะครับ แปลงที่สองนะครับแปลงที่สอง ก็ อยู่แยกกบินแยกกบินบุรีนะครับ ช่วง หลังทางหลวงกบินบุรีนะครับ จำนวนห้าร้อยสามสิบแปดไร่ห้าร้อยสามสิบแปดไร่ เจ้าของก็ฝากให้ลุงเต่าช่วยทำการตลาดนะครับ ราคาไร่ละ ห้าแสนนะครับไร่ละห้าแสน ห้าร้อยสามสิบแปดไร่นะครับ ผมถึงเจ้าของเลยนะครับสนใจก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ แปลงที่สามนะครับแปลงที่สามนะครับก็ อยู่ ตำบลเขาเพิ่มนะครับเขาเพิ่ม จำนวนสี่ไร่นะครับสี่ไร่ อยู่เป็น ห่างจากถนนหลักนะครับถนนหลัก บ้านนาแก่งคอยประมาณสองกิโลนะครับเป็นสภาพเป็น สวนนะครับเป็นสวนจำนวนสี่ไร่นะครับสี่ไร่ เจ้าของฝากลุงเต่าให้ช่วยขายนะครับไร่ละหกแสนนะครับหกแสนบาทสี่ไร่นะครับ คนกรุงเทพที่อยากได้ที่ทาง ไว้ปลูกกระต๊อบพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะครับกรุงเทพ เขาเพิ่มบ้านนานครนายกนะฮะวิ่งประมาณสามสิบนาทีก็ถึงนะครับ นะครับอากาศดีนะครับอากาศดีเป็นสภาพเป็นสวนนะครับเป็นสวนนะครับ สี่ไร่ไร่ละหกแสนนะครับหกแสน สนใจก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่นะครับ แปลงที่สี่นะครับแปลงที่สี่นะครับเจ้าของฝาก ให้ผมขายโดยไม่ได้บอกผ่านใครทั้งสิ้นนะครับ ประมาณหนึ่งไร่กว่านะครับอยู่ ซอยมหาดไทยนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ แขวงวังทองหลางนะครับ ลาดพร้าว ระหว่างถนนลาดพร้าวกับถนนรามคำแหงนะครับซอยมหาดไทยนะครับหนึ่งไร่เศษหนึ่งไร่เศษนะครับ ขายหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับที่กรุงเทพนะครับ สนใจก็ทักทายมานะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่นะครับ นะครับ อีกคลิปนะครับอีกคลิปเป็นคลิปเสียงนะครับคลิปเสียงไม่มีภาพนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอันนี้ผมติดเจ้าของโดยตรงนะ ไม่ไม่ต้องผ่านในหน้าไหล วรรคหลายตอนนะครับ เยอะแยะมากมายก็ไม่จบนะครับ ผมตัดสินใจได้เลยนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ อีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงเต่านะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ